งครับ48น้ำเงิน49กรรมการสิทธิชัยอินเอียดครับให้ฝ่ายแดง48น้ำเงิน49และกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีให้เสมอครับ48-48ทรงเพชรนำแสงก่อสร้างหรือว่าชนะเพชร91รุ่งโรจน์ชนะไป2เสียงครับแล้วก็เสมอ1เสียง
ก็ไม่เอกฉันท์นะครับเชื่อว่าจะมีการรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนมาดูประวัติกันหน่อยนะครับสี่มนุษย์ ส.สริญญานะครับนักชกวัย 25 ปีเจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตรจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ หัวหน้า
ครับ นักชกเจ้าของฉายามนุษย์ไม้แดนใต้สี่มนุษย์ ส.สริญญาส่วนโจโจ้13 เหรียญรีสอร์ทหรือว่าหัวโรน้ำแข็งเดิมนะครับนักชกวัย18 ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์
รับรางวัลพิเศษไปอื้อซ่านะครับ นักชกรุ่นน้องนะครับทางด้านของเจ้าจนสมชัยมิซูนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของโจโจ้13 เหรียญรีสอร์ทครับ เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมุมแดงครับสี่มนุษย์ ส.สริญญาครับ นักชกที่ขึ้นชกแล้วไม่เคยเอาเปรียบคนดูไม่เคยเอาเปรียบคนจัดนะครับ ถอยหลังแล้วไม่ดีครับเดินหน้าอย่างเดียวครับทางด้านของสี่มนุษย์ และกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทานน้ำใจนะครับที่มอบช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยทางภาคอีสานในวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคมครับแสงมณีไข่มุกขาวครับที่นี่ครับสนามมวยนานาชาติรังสิตและมีแจกทองด้วย ส่วนสจ.วิชิตอองละอแล้วก็ท่านดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ 20,000 บาทครับเสียต้อมอุบลครับธรรมศักดิ์รุ่งโรจน์นิติกุลจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ The Best นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า The Best 10,000 บาทครับหมาน้อยอุดรผู้ชงจิตขยันนะครับ 5,000 บาทครับ ป๋าอ้ำไอสยาครับคนดีมีน้ำใจแห่งเมืองดอกบัวครับคุณวีรพงษ์พรหมพิทักษ์ 10,000 บาท แล้วก็เมื่อสักครู่ครับ นักเรียนจ่าอากาศรุ่นที่ 29 ครับนาวากาศโทชำนาญสุวรรณเวลาครับตัวแทนแล้วก็เป็นประธานรุ่นนะครับมอบเป็น เรียกว่าเนี่ยครับเงินที่จัดมวยรายได้วันนี้ครับการกุศลวันนี้ก็เนี่ยครับนำส่วนหนึ่งนะครับมามอบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วย
ครับ แล้วก็ฝาก ประชาสัมพันธ์มานะครับน้องโบ๊ทณัฐเดชวชิรารัตนวงศ์นะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับรายการมวยที่จังหวัดนครพนม มีการสัญจรบอกจัดตามปกติ
เป็นไงฮะ
เดินทาง
คือ การเดินทางไม่มีปัญหานะครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวจะเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับว่าพรุ่งนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ครับ
คือพื้นที่ที่จัดการแข่งขันแล้วก็เส้นทางการเดินทางนี่ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนี่
ครับ
พี่น้องนะครับก็ไปคลายทุกข์กันไปดูมวยดีๆกันนะครับทีมงานเพชรยินดีก็นำไปจัดที่นครพนม
ครับ ครับ ครับก็ฝากมานะครับว่าการเดินทางยังเป็นไปตามปกตินะครับ
ครับ
ส่วนคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ของกัปตันเคนครับ ก็ทรงเพชรชนะไป 49-48 2 เสียง แล้วก็เสมออีก1เสียงนะครับ ก็ชนะ2เสียงเสมอ1เสียงก็ถือว่าไม่เอกฉันท์นะครับ
ก็เรื่องกรรมการก็ว่ากันไปครับนักมวยก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ครับ
ครับ แหมทำเอาคุณศรีเมืองนี่ ควันออกหูเลยนะเมื่อกี้นี้
ครับ
แหมหงุดหงิด <laughs> แล้วก็แฟนมวยหลายๆท่านเองก็แล้วแต่ครับแล้วแต่หลากหลายมุมมองนะครับแล้วแต่หลากหลายมุมมอง
คือถ้าเกิดเชียร์น้ำเงินก็มองว่าน้ำเงินนะครับเชียร์แดงก็มองว่าแดงนะครับแต่เนี่ยตรงกลางก็คือกรรมการนะครับกรรมการก็ต้องยืนไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ
ครับ
คือไอ้ของพวกนี้นะครับทำอะไรไว้คนรู้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดเราบริสุทธิ์ยุติธรรมสักอย่างเดินไปไหนก็ยืดอกได้
ครับ
นะครับยืนอยู่ได้ในวงการมวยอย่างสบายครับ
ก็อาจจะมีโอกาสได้ล้างตาอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ แม้ว่าผู้แพ้ค่อนข้างจะคาใจ ในเรื่องของการตัดสินอยู่บ้างก็ตามนะครับ ก็มาติดตามดูครับมวยคู่ที่4ครับสี่มนุษย์กับโจโจ้144 ปอนด์เป็นมวยใหญ่ครับ ต้านไหวหรือเปล่าโจโจ้ นี่ไฟที่แล้วเตะก้านคอขุนศึกหลับยก3รับรางวัลไปอื้อซ่าเลยนะครับ มีรางวัลน็อกจากปุ๋ยตราปลาดินทองรางวัลน็อกด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับจาก www.jjmuaythai.com ครับเว็บไซต์ข่าวสารวงการมวย พักครู่เดียวครับ
โจโจ้13 เหรียญรีสอร์ท ย้ำแล้วนะครับวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมนะครับไปกันที่ทุ่งท่าลาดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจสารวัตรสมพรครับพันตำรวจตรีสมพรภูมิพัฒน์จัดดีครับจัดดีน่าดูนะครับดาราจอตู้ทั้งนั้นนะครับมีพันตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อนะครับ ผู้กำกับสืบสวน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรวมไปถึงมีท่านประธานจัดก็คือท่านของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษนะครับ เรียนเชิญแฟนมวยไปพบกันนะครับผมไปบรรยายขอบสังเวียนด้วย 11 สิงหาคมครับ
ครับ รายการทางใต้ในช่วงนี้ก็จัดดีๆเลยนะ 11 แล้วก็มี รายการวันที่ ศุกร์ที่ 18 ศึกรวมพลคนรักบางสวรรค์นะครับโดยท่านอดีตสสสินิต
ครับ
เลิศใสนะครับเป็นประธานจัดการแข่งขัน รถเหล็กมาแล้วนะครับหายไปสนานมาเจอกับซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตประกายเพชรนิติสมุยครับเจ้าขวานฟ้าเจอกับเทพทักษิณสสอนศิลป์และก็รถถังจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวานนี้เพิ่งคว้าชัยชนะไปได้อย่างสวยงามครับเจอกับ VIP เพชรมหาพรหมแล้วก็ยอดสิงห์ นะครับ รวมทั้งตลาดแขกสังสฤษกับโตโต้สิทธิอุบล
ครับ ก็อย่าลืมนะครับ 11 สิงหาคมก็ไปที่ทุ่งท่าลาดนะครับ แล้วก็ที่บางสวรรค์กันนี่ครับ 18 สิงหาคมครับอย่างที่พี่พิเชษเรียนไปเมื่อสักครู่ครับ บนเวทีของเราครับ ยก 2ครับผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ เดินเข้าหาครับสี่มนุษย์
สี่มนุษย์นี่เป็นประเภทเดินหน้าท้าดวล บูดุดันครับแต่ว่าช่วงหลังๆสภาพร่างกายก็อาจจะกร่อนลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ 3-4 ไฟต์หลังก็ยังค้นหาชัยชนะอยู่ วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องวัยแค่18ยังอ้ออยู่ ใจผ่านได้หรือเปล่าครับโจโจ้หัวใจครับอยู่ที่หัวใจครับวันนี้
เจอลูกบทหนักๆเข้าไปครับ จะพริ้วออกไหมครับ นั่นคือเครื่องหมายคำถามแล้วครับ เตะซ้ายครับโจโจ้ครับศอกซ้ายของสี่มนุษย์ ล็อกตีเข่าขวาครับสี่มนุษย์ก็โต้ด้วยขวา ตีเข่าขวาครับเสียบขวาไปครับดูครับ เสียบขวาเสียบราคาด้วย เดี๋ยวกรรมการจะมองไม่เห็นครับ ทำให้ดูก่อนฮะ
ยัดแล้วคาให้เข้าตากรรมการครับ อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ร่างกายอยู่ต้านไหวหรือเปล่า เดินนะเดินแน่ครับสี่มนุษย์นี่ครับปากศอกเดินบทเดินเบียดชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ โจโจ้ช่วงหลังก็กลับมาทำฟอร์มดีครับ ด้านล่างนั้นมีคุณสมชายนันทชลากรกิจ มาลุ้นอยู่ที่มุมครับหมดยก
ร่างกายให้แข็งแกร่งอึดทนยาวนาน โทร 02-408-5788-9 แชมพูกู๊ดแฮร์ลดผมร่วงผมบางศีรษะล้านใช้แชมพูกู๊ดแฮร์
นะครับ มวยดังมวยมันวันอาทิตย์นะครับ 16:05 น.ครับเสียชายสุโขทัยการันตีความมันครับ แต่ตอนนี้ดูผลงานของสจ.วิชิตอ่องละออ พร้อมทีมงานกันก่อนครับแม่พยายามเตะสูงครับทางด้านของเจ้าโจโจ้แม่ย่ามใจครับแม่ไฟล่าสุดนี้เตะก้านคอชนะน็อกมาแล้วครับ
วันนี้จะมีทีเด็ดให้เห็นบ้างหรือเปล่านะครับโจโจ้ ฟิตซ้อมอยู่ที่13เหรียญรีสอร์ทพระราม 9คุณสมชายนิติวนกุลนะครับ ก็คอยควบคุมกำกับไว้เลยครับ บอกว่าไม่ต้องไปไหนครับ มีทีมดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
ก็ยังช่วยเหลือลูกหลานอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านของเฮียโก้ครับสมชายนิติวรรณกุลครับ เป็นคนรักมวยอย่างจริงใจจริงๆโอ้ยเสียบซ้ายสวยครับโจโจ้ครับแน่พอพูดถึงเฮียสมชายแล้วก็เสียบให้ดูเลยครับ
คำถามก็คือว่าต้านไหวหรือเปล่านะครับเท่านั้นแหละมวยคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเพราะฝ่ายแดงเขาเดินหน้าท้าดวลอยู่แล้วครับ อยู่ที่โจโจ้จะ ออกจังหวะออกแข้งลีลาต้านอยู่หรือเปล่า ถ้าเข้าถึงตัวบ่อยๆแบบนี้ก็อนาคตลำบากเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่าแค่ยก2ก็ถึงตัวซะแล้วยก3ครับยก3โทษทีครับ ต้องบิด เดินเร็วนี่ครับฝักเป็นศอกซ้ายครับ แม่มีอาวุธเด็ดมาสู้ครับโจโจ้
ต้องพยายามนะครับต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างเลยนะครับทางด้านของโจโจ้ครับ โน่ดูครับยัดขวาแต่ละทีครับ เดินต่อครับทางด้านของสี่มนุษย์ แฟนมวยบางส่วนก็ยังมีอารมณ์ติดค้างจากมวยคู่ที่แล้วอยู่เยอะนะครับแม่จะว่าไปแล้วนะครับจริงๆแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับจริงๆแล้วต้องสังคายนากันยกใหญ่เลยนะครับคือเราไม่ได้หมายถึงว่ามวยคู่ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในภาพรวมของวงการมวยแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากให้วงการมวยนี่มันเดินหน้าเป็นที่ยอมรับของนานาชาติได้นะครับสู่อินเตอร์อย่างแท้จริงเนี่ยคือไม่ว่าใครก็ต้องดูเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าคนหนึ่งดูแดงคนหนึ่งดูน้ำเงินนะครับคือองค์กรที่เกี่ยวข้องต้องสังคายนานะครับแล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันฮะ แต่ตอนนี้บนเวทีจบแล้วฮะ
คืออะไรครับ
ก็ยุติการชกครับ
อ้าว
<laughs> โอ้กรรมการก็แม่
กำลัง
มองว่าสู้ไม่ได้นะฮะ โดนไปเยอะครับ ก็นวดไปด้วยครับทางด้านของสี่มนุษย์ครับแม่เกิดแบบสวยสดงดงามนะครับ โจโจ้ก็ ฉันนะครับมวยคู่นี้ครับ
ครับ โดยทางฝ่ายของทรงเพชรนั้นชนะไป 49 48 2 เสียงแล้วก็เสมอ 1 เสียงนะครับ
แล้วก็คู่เอกของรายการวันนี้ครับ นอกในสี่มนุษย์กินหมดเลยครับวันนี้ โจโจ้พยายาม